วันนี้สวัสดีครับ วันนี้ผมพบกับ <coughs> Pillager จอมแก่น ตอน โจมตีหมู่บ้าน อี พี สอง <coughs> ทำไมต้องโจมตีหมู่บ้านด้วยนายขวานไม่เข้าใจ แต่ก็ต้องโจมตีนะเพราะเป็นคำสั่งของนายท่าน งั้นแหละเราจะเริ่มโจมตีหมู่บ้านกัน ไป เราต้องเรียกประชุมก่อน ครั้งที่แล้วไอคนที่รังแกฉันมันหนีรอดไปได้ เหลือแต่ไอพวกไม่รังแกฉันแต่อย่างน้อยมันก็สมควรตาย ไปหาเพื่อนก่อน เอ๊ะโอ้คือ โจมตีหมู่บ้าน อีวอก เอ๊ะอีวอกเกอร์ นายขวานอยู่ข้างบนสิเนาะ ไปหาเพื่อนขวานก่อน เพื่อนขวานเพื่อนวันนี้เราต้องโจมตีหมู่บ้านนะ ทราบ โอเคทราบ โจมตีหมู่บ้าน มา ทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่า เนื่องจากนี่คือคำสั่งของนายท่านพิเลตที่เขากำลังสั่งไปโจมตีหมู่บ้าน นี่คือเหตุการณ์ตอนนั้น อันนี้คือเพื่อนฉันตอนเด็กๆ หนู ครับ นี่ท่านพิเลตเรียกอะไปดิ โอเค ซึ่งตอนนั้นเขากำลังฝึกซ้อมกันอยู่ ตอนนั้นน่ะนะ ฝั่งขวานเขากำลังซ้อม ฝั่งพิเลตเขาก็กำลังยิง คอสโบอย่าขมักเขม้น เหมือนเขาจะไม่พลาดด้วย นี่ไงตอนที่พวกเราอยู่กันสองคน ไป ไอ้คือพิเลตไอ้คนนี้แหละเป็นเพื่อนของฉันเองแหละ นี่ เขาเขารู้จักกับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเขาเป็นเหมือนพวกเราแหละคอยกินยาเป็นยาชนิดพิเศษสามารถถอดมือได้ เหมือนผมกำลังได้เพื่อนตอนนั้น เขาสั่งให้ไปโจมตีตอนนั้น ยานี้แหละเป็นยาพิเศษด้วยไม่ใช่ยาพิเศษสิเป็นยาถอดมือเฉยๆเขารู้ว่าเด็กเนี้ย มีความสามารถพิเศษ อ่ะเอาเลยหนู ครับ ก็เด็กทำไม่ได้ เอ้ยเอารูปหน้าเขาไปใส่ดิ ครับ แล้วเขาจากนั้นเขาเอารูปไปใส่ ใส่จมูกด้วยเพื่อความเนียน ไอ้พวกนี้แหละ ทีนี้แหละ ลองดูสิ นั่นแหละลองดูอีกที ครับ แล้วตอนนั้นเขาเขาทำได้ ไม่ได้ลูกคุณผิดปกติออกไป นี่ ไม่ได้นี่เพื่อนไม่ครบ อะไรไอ้หน้าตาอัปลักษณ์ นี่ นี่ โอ๊ย ฉันแค้นมามานานแล้วไป นี่ อย่างนี้ ตอนนี้ เขาได้ ตัวพิเศษ เขารู้สึกดีใจอย่างมาก ทำได้แล้วนะหนู คืนหนึ่งเขาคิดก็จะไปโจมตีหมู่บ้าน ครับท่านเขากำลังไปสอนในหมู่บ้านที่เราจะต้องโจมตี หมู่บ้านอยู่ทางทิศตะวันออกนะ เอาไอ้ที่นี่เดี๋ยว หน่อยใช่ไหม ตอนนั้นเขากำลังจะไปสอนในหมู่บ้าน นี่คือคฤหาสน์ที่เราติดต่อไป อันนี้คือเหตุการณ์วันนั้นตอนที่พวกเราอยู่คฤหาสน์ นั่นแหละ เอ๊ลูกเรา ลูกมันเหรอดูสิ ดูดิ เห็นคนเมาคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นนักบุญด้วย อันนี้เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ตัวยังไม่เต็มทียังไม่เต็มตัว ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่คิดค้นแรดขึ้นมา ซึ่งทหารกำลังเล่นป๊อกเด้งอยู่ เล่นไพ่ ไฟ ชนะอีกแล้วเรา อ่ะนายขวานมา แล้วมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเขาชื่อไอรอนโกเลม อุ้ย อ่า รู้แล้วไป คืนพรุ่งนี้ได้โจมตี ไปละ นี่คือเหตุการณ์ของวันนั้น อยู่ฝั่งอยู่ทางฝั่งนู้นครับ หมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้นครับท่าน โอเค นู่น ครับ ได้แล้วตาพวกเราต้องไปโจมตี อย่างนี้สิ ถึงจะถูก ตอนนี้เขากำลังจะโจมตีหมู่บ้าน โอเคทุกคน เปิดเผยหน้า หน้าทิ้งหน้ากากชาวทิ้ง นี่ ฝั่งขวานอันนี้คือตอนฉันตอนนั้นตอนที่อยู่กับเขา ดีที่ฉันรอดพ้นจากวันนั้นมาฉันแค่บาดเจ็บสาหัสนิดหน่อยแฮะ ฝั่งพิเลตทิ้งฝั่งขวานก็ต้องทิ้ง ไป เดินหน้าครับท่าน ครับท่านขวาน ไป ตอนนี้ถึงแล้ว เขากำลังจะตีหมู่บ้าน ล้อมรอบหมู่บ้านไว้ทั้งหมด ไป ไปเลย ไปเลย นี่ ทำเพื่อนนายท่านไป เพื่อนนายท่าน นี่มันต้องอย่างนี้นี่แหละโจมตีหมู่บ้านขั้นเทพนี่อย่างนี้แขนมานานแล้วไปไหน นี่แก ฉันจำแกได้ พวกแกอีกแล้วใช่ไหมไอเด็กเมื่อวันซืน มานี่ อยู่ไหนโอ้ย ฉันเอง ทหารเหรอตาย ตาย นี่ นี่ ซึ่งตอนนั้น เขายิงยิงไม่เข้าเลยเขาไม่รู้จะทำยังไงนายท่านเขาเลยเอาอีวอเกอร์เป็นตัวช่วย นี่แหละ นี่เอานี่ไปกิน ยากมักใช่ไหม ดี นี่สองคนสุดท้าย นี่แก เหตุการณ์วันนั้นก็เป็นแบบนี้แหละ คืนนี้ฉันเอาคืน ขอเรียกลูกน้องมาแป๊บ หมู่บ้านอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวไอ้พวกนั้นกำลังเดินมา เพื่อนพร้อมแล้วใช่ไหม ครับท่าน ไป ทีนี้ที่นี่มันจะไม่มี iron golem ใช่ไหมทุกคน นั่นแหละคือเป้าหมาย ไป
S S S พอ แสบเสือสิ เฮ้ยไฟเป็นกีแบบเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ E F F
โอเคมาแล้ว เข้า เข้า สวยพวกนี้ โจมตี พวกแกใช่ไหมสวย พวกนี้แหละ โอเค นั่นไงตัวปกป้องหมู่บ้าน เธอ โอเค ซอมบี้ เออ ไอวิเตอร์แกทำแบบนี้ได้ไง นุกไปทาง ลูกน้องขวานใช้ได้ นี่ คืนนี้ เสร็จนายขวาน สองตัวนี้ ฉันจะรอดูสถานการณ์
อะไรเนี่ย เลย
ฉันจะจัดการ quest สอง quest สอง ฉันจะทุบประตู
ฮะ เฮ้ย แกเป็นเพื่อนฉันแต่แกตีชาวของเพื่อนฉันอย่างนี้มันผิดกฎหมาย นี่แหละ
อยู่แถวๆนี้แหละ
หมู่บ้านผมผิดกฎหมาย เฮ้ย
โอเค คุยต่อไปฉันจะไม่ออมมือ
อ๋อมึงใคร
เออ ฉันต้องฆ่าหัวหน้ามัน แกต้องดูแล เอ็น พี ซี ให้ดีแล้วกัน ชาวบ้าน ไป เข้า เข้า ไป ไอ้มานี่ เข้าเลยพวก จงตี บาร์บีคิว มันอยู่ในบ้านกันอย่างแน่นอน
เอาเธอแกลงนรกแน่ไอ้ขวาน
ตาย
ขวานลูกน้อง ฉันรู้แกเคยเป็นดาวอเจอร์มาก่อน
แน่นอน ในบ้านไหม ลุงเหลือ
แค่สุดแค่สุดท้ายอ่ะข้าจัดการหนักเลยนะ อุ้ยพวกเจ้าอยู่นี่เองกับคิปเปอร์เหรอ
ต่อยแล้ว
เฮ้ย
เข้าเลย สวัสดีท่าน
Wither Skeleton was shot by arrow.
นี่ไง นี่ตาย ตายมีอีกไหม มีอีกไหมเสียง ไง ตายพวก ไม่เอา ชนะ อยู่ไหน ชนะ โอ้ ชนะแล้ว
ใครบอกว่าชนะ
ฮะ อะไรครับ เฮ้ย แก เอาเลย เอาเลยพวก monster เอาเลยพวก monster เข้า อ้าได้ขวานเจ็บ
Wither Skeleton was slain by Pillager.
แค่นี้เหรอ เฮ้ยแก แก แกทำฉันได้ไงแกคิดได้ไงเนี่ยมาทำเพื่อฉันแกกัดฉันทำไม เดี๋ยวนะ พวกนี้ยิงกันได้เหรอ ใช่ไหมดึก เอาของคืนเอาของคืนเอาของคืน เฮ้ย หายไหม โอ้ไม่ที่อยู่ฉัน
Skeleton วอ เอส แอล เอ็น by Pillager
แกทำไมว่าฉัน ปิดคลิป ก็จบกันไปแล้ว
เฮ้ย
สำหรับคลิป Pillager จอมแก่นตอนโจมตีหมู่บ้าน อี พีสอง
บ้านแกพังอ่ะตรงนั้นอ่ะบ้านแกพัง
เราเล่นครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับผมสร้างใหม่ได้ลาก่อย แค่นี้แหละบ๊ายบาย